วันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับคริปโตและก็ True Money Wallet นะครับว่าเราจะถอนช่องทางไหนดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเงินฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับคริปโตและก็ True Money Wallet นะครับว่าเราจะถอนช่องทางไหนดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของการหาเงินฟรีนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการถอนเงินกันเลยนะครับ สำหรับเว็บไซต์นะครับก็คือเว็บไซต์ Bucksify นะครับตัวนี้เนี่ยสมัครฟรีนะครับไม่มีค่าสมัครหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับลิงก์สมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถไปกดได้เลยนะครับผมส่วนวิธีการสมัครจะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดท้ายคลิปนะเดี๋ยวผมจะอธิบายการถอนเงินให้ฟังก่อนว่าเราจะถอนเงินผ่านช่องทางไหนดีนะครับเพราะว่าการถอนเงินเนี่ยมันมี2แบบนะครับก็คือถอนแบบสกุลเงินคริปโตก็คือพวก Bitcoin Litecoin Dogecoin นะครับหรือว่าสกุลเงินที่มันกำหนดขึ้นมาตามนี้นะครับผม หรือจะเป็นบัตรของขวัญนะครับบัตรของขวัญเนี่ยมันจะมีในส่วนของ True Money Wallet นะครับ AIS Lazada หรือว่า Grab อะไรต่างๆนะครับแต่หลักๆก็หลายคนน่าจะถอนเป็น True Money Wallet เนาะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราเนี่ยจะถอนตรงไหนดีนะครับสำหรับคนที่อยากจะ ถอนเงินจากเว็บไซต์นี้นะครับผมจะแบ่งเป็น2แบบแล้วกันเนาะแบบที่1ก็คือเงินคริปโตแบบที่2ก็คือWallet นะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมี True Money Wallet แค่ช่องทางเดียวนะครับก็คือแอป True Money Wallet เนาะบางคนก็อาจจะมีเป็นในส่วนของกระเป๋าเก็บเงินคริปโตนะครับพวก Bitkub SatangPro Binance นะครับผมตรงนั้นก็สามารถทำเงินได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ขั้นต่ำของ Bitcoin นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับว่าต้องใช้กี่คะแนนสำหรับ Bitcoin นะครับจะใช้ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 75,000 คะแนนสำหรับการถอนเงินขั้นต่ำของ Bitcoin เป็นเงินเท่าไหร่อ่ะเรา copy ตรงนี้ไปแล้วก็ไปที่ Google นะเขียนคำว่าแปลงค่า BTC นะครับแบบนี้เลยจากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับอันนี้เป็นค่าเงินสำหรับ BTC หรือว่า Bitcoin นะครับจะอยู่ที่ 1,900,000 บาทซึ่งราคาของคริปโตเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตลอดเวลานะครับถ้าเป็น Bitcoin นะครับมันเคยลงไปต่ำสุดที่ประมาณ 1,800,000 บาทนะครับขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 2,200,000 บาทซึ่งในอนาคตเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นมากกว่านี้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสกุลเงินของดิจิตอลเนาะในต่อไปในอนาคตข้างหน้าเราเนี่ยมันอาจจะเป็นยุคของดิจิตอลทั้งหมดนะครับ เราก็อาจจะเก็บเหรียญแล้วก็รอเวลาที่มันขึ้นสูงๆแล้วเราค่อยขายเป็นเงินบาทแล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารไทยได้นะครับราคาตอนนี้นะครับจะอยู่ที่1ล้านเนาะ วางลงไปนะครับอันนี้ผมคัดลอกมาจากในเว็บนะนี่ตรงนี้เลยขั้นต่ำนะครับเป็นเงินก็อยู่ที่ประมาณ 157 บาทไทยนะครับ ถ้าวันข้างหน้าหรือว่าอีก 2-3 ปีข้างหน้ามันขึ้นเป็น 2 ล้าน 3 ล้านต่อ 1 เหรียญ ตรงนี้ก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับขั้นต่ำเนาะเราก็สามารถเก็บไปได้สำหรับสายคริปโตนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 300,000 คะแนนสำหรับ Bitcoin นะครับเราก็คัดลอกตรงนี้ไป แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็ประมาณ 1,081 บาทนะครับ ถ้า เราเก็บสะสมครบ 300,000 คะแนนนะครับ เราถอนเป็นเงินคริปโตหรือว่า Bitcoin เนี่ยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 1,081 บาท ถ้าเราเก็บไว้เรายังไม่ขายเป็นเงินบาทเนี่ยเราถือเหรียญ Bitcoin ไว้ในอนาคตนะครับ มันอาจจะขึ้นมากกว่านี้ก็ได้จาก 1,000 เป็น 2,000 3,000 4,000 หรือว่าหลักหมื่นก็ได้นะครับผม อันนั้นขึ้นอยู่กับอนาคตข้างหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเป็น True Money Wallet นะครับ True Money Wallet ขั้นต่ำมันอยู่ที่ 100 บาทนะครับ จะใช้คะแนนอยู่ที่ 29,650 นะครับ อาจจะปรับเปลี่ยนขึ้นลงตามสถานการณ์ของเว็บไซต์นะครับ ตอนที่มันเปิดมาครั้งแรกเนี่ยมันใช้อยู่ประมาณ 30,000 คะแนนสำหรับการแลกนะครับ อันนี้มันลดลงมานะ มันลดลงมานะครับ ถ้าเราเก็บครบ300,000 คะแนนนะครับ ถ้าเราแลกเป็น 1,000 ล่ะ 1,000 นะครับ ก็คือแลกเข้า True Money Wallet ได้เลย 1,000 บาทนะครับ ก็คือมันจะเป็นเงินบาทนะครับเข้ามานะครับ ซึ่งมูลค่ามันก็จะไม่เพิ่มตามระยะเวลานะครับ มันก็จะได้แค่ 1,000 เท่านั้นนะครับผมสำหรับ True Money Wallet นะ แต่มันก็ พึงพอใจกับคนที่เขาต้องการใช้เงิน True Money Wallet นะครับผมในช่วงนั้นนะครับ ถ้าคนเข้าใจในเรื่องของคริปโตนะครับ คุณก็จะ เก็บเงินตรงนั้นไว้ได้นะครับ ผมเป็นการออมเงินนะ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้เรื่อยๆนะสำหรับคริปโตนะครับ ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะขึ้นนะครับผม ตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้บังคับนะครับว่าเราจะถอนช่องทางนี้ ถอนช่องทางนี้นะครับ ผมก็เอาตามความชอบแล้วก็ ในเรื่องของความรู้ที่เราพึงพอใจในเรื่องของการถอนเงินนะครับ ว่าเราจะถอนช่องทางนี้ หรือว่าช่องทาง True Money Wallet นะครับ ผมก็เลือกได้นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของคริปโตนะ คริปโตเนี่ยบิตคอยน์เป็นสกุลเงินที่แพงที่สุดณตอนนี้นะครับ ถามว่าเราจะเก็บ เหรียญอื่นๆได้ไหมได้นะครับผมอย่างเช่น Litecoin Litecoin ขั้นต่ำมันอยู่แค่ 50,000 นะครับLitecoin อยู่แค่ 50,000 ถ้าเราเก็บครบ 300,000 คะแนนเราจะได้ 0.1 ไลโตชิเนาะเราก็เอาไปแปลงค่าดูว่ามันเป็นเงินกี่บาท มาที่ Google เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนด้านบนเป็น LTC นะ LTC นะครับนี่ 1,000 สำหรับ Litecoin 1 Litecoin เนี่ยจะอยู่ที่ 7,178 บาทนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันมีขึ้นมีลงตามระยะเวลาของมันอยู่แล้วนะครับผม แรกๆต่ำๆเนี่ย 5,000 6,000 เนาะมันก็ขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่ 9,000 มาแล้วนะครับสำหรับ Litecoin นะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับที่ขึ้นไปสูงสุดที่ 9,000 นะครับซึ่งในอนาคตผมมองว่ามันน่าจะขึ้นนะครับผมมันน่าจะขึ้นถ้า Bitcoin ขึ้นมันก็จะขึ้นด้วยนะครับผมก็สามารถเก็บ Litecoin ไว้ได้ในอนาคตถ้าเราไม่รีบใช้เงินเนาะเราก็เก็บออมไปเรื่อยๆเป็นสกุลเงินคริปโตในอนาคตนะครับ มันมีหลายเหรียญให้เราถอนนะ ก็ตามที่มันขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครถอนเป็น USDT นะครับ USDT เนี่ยมันจะเป็นค่าเงินเหมือนกับดอลลาร์นะครับ หรือว่า USD สหรัฐนั่นเองนะครับผมค่าเงินจะไม่ขึ้นไม่ลงมากนะครับ ค่าเงินจะคงที่นะจะอยู่ที่ประมาณ 33 บาท หรือว่าอาจจะตกไปที่ 32 ก็ได้ในอนาคตนะครับผมก็ไม่เกินนี้นะครับ สำหรับค่าเงินตรงนี้เนาะก็เลือกถอนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการทำเงินหรือว่าทำคะแนนจากเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับจะมี offer นะครับ offer ก็คือการทำแบบสำรวจนะครับ หรือว่าตอบแบบสอบถามนั่นเองนะ เราก็สามารถเข้าไปทำได้นะครับสำหรับคนที่สายแบบสอบถามอยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำเว็บนี้เลยนะครับ เข้าไปทำได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการเรียกร้องนะครับผมเรียกร้องก็คือการเคลมคะแนนทุก 1 ชั่วโมงนะครับ วิธีการเคลมก็กดดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็แก้ captcha แล้วก็กดเรียกร้องตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากเว็บนี้ทำง่ายนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเคลมคะแนนทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ใครมีเวลาว่างก็มาเคลมได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นการอ้างอิงนะครับ การอ้างอิงก็คือการแนะนำเพื่อนหรือว่าเชิญชวนนั่นเองนะครับ เราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะ แต่ถ้าเราไปแนะนำเพื่อนนะครับ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ หรือว่า แบ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ 10% ของรายได้ของเพื่อนที่เราแนะนำไปนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะได้ทุกคนนะ ถ้าเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาไม่ทำเลย หรือว่าไม่สมัครหรือว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย เราก็จะไม่ได้จากเพื่อนของเรานะครับผมประมาณนี้สำหรับ quest นะครับ quest ตรงนี้ก็จะเป็น ภารกิจรายวันนะครับ ให้เราทำนะกรอกแบบสำรวจครบ 10 รายการนะครับ เราก็ได้รับ 200 คะแนน 500 คะแนนตามจำนวนตรงนี้นะครับเขามีหัวข้อบอกว่าภารกิจนี้คืออะไรนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งานนะครับ ถ้าอยากดูวิธีการทำงานแบบละเอียดก็ดูด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะ ผมได้สอนแบบละเอียดไว้อยู่นะครับ วันนี้ก็มาอธิบายเกี่ยวกับการถอนเงิน 2 วิธีนะครับคริปโตและก็ Wallet นะครับ ก็สามารถเลือกถอนได้นะ ตามที่ตัวเองชอบหรือว่าตามที่ตัวเองถนัดในเรื่องของสกุลเงินนะครับ ผมไม่ได้บังคับเนาะผมมาอธิบายให้ฟังว่าควรที่จะถอนช่องทางไหนดี ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ